สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนสวัสดีคุณผู้ชมแจ้งข้อมูลข่าวสารครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 หรือปีที่ 4 นะครับเป็นเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทแล้วก็เงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าวนะครับซึ่งข้อมูลข่าวสารนี้นะครับแอดมินขอชี้แจงนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับอยากจะรับทราบเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงิน จากรัฐนะครับว่าในส่วนของเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 นั้นนะครับจะมีในเรื่องของการจ่ายเงินเท่าไหร่ได้เท่าเดิมหรือไม่นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับแอดมินต้องชี้แจงก่อนว่า สำหรับเงินประกันรายได้โครงการประกันรายได้ข้าวฤดูการผลิตปี 2565/66 นั้นนะครับซึ่งเป็นโครงการประกันรายได้ส่วนต่างข้าวเนี่ยนะครับก็คือมีข้าวทั้งหมด5ชนิดนะครับซึ่งเขาตั้งเกณฑ์เอาไว้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมตั้งเกณฑ์เอาไว้เหมือนเดิมก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกัน 15,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน14ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกัน 14,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน16ตันข้าวเปลือกปทุมธานีราคาประกัน 11,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันข้าวเปลือกเจ้าราคาประกัน 10,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันและข้าวเปลือกเหนียวราคาประกัน 12,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันนี่คือเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับเหมือนปีที่แล้วนะครับนี่เป็นเกณฑ์กลางนะครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับหลายท่านสอบถามว่าแล้วจะได้แบบไหนนะครับ คำตอบก็คือเรื่องของเงินประกันรายได้ส่วนต่างนี้นะครับต้องอ้างอิงจากราคากลางอ้างอิงนะครับที่ทางรัฐได้กำหนดขึ้นนะครับโดยที่ก็ดูในส่วนของตลาดกลางนะครับว่าแต่ละ ข้าวนะครับแต่ละชนิดเนี่ยนะครับมีราคา เกณฑ์กลางอ้างอิงเท่าไหร่นะครับอาจจะได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ถ้าเกิดว่าได้เนี่ยก็คือราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไม่ถึงราคาประกันรายได้ที่ทางรัฐตั้งเอาไว้นั่นเองส่วนถ้าไม่ได้ก็คือราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตลาดกลางเนี่ยนะครับราคาสูงกว่าราคาประกันของรัฐที่ตั้งเอาไว้นั่นเองนี่คือสิ่งที่จะแปรผันนะครับในแต่ละปีนะครับปีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าทางรัฐนั้นนะครับจะกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงราคาอ้างอิงออกมาอย่างไรนะครับสำหรับประกันรายได้ข้าว5ชนิดนะครับก็อ้างอิงตามราคาข้าวในท้องตลาดปัจจุบันตอนนี้รับซื้อเท่าไหร่นะครับซึ่งเขาก็จะมีในส่วนของการพิจารณาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ โครงการประกันรายได้ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับตามหลักเกณฑ์ก็ตามนี้เลยนะครับที่แอดมินอ่านให้ฟังนะครับตามนี้เลยแต่ว่าราคากลางนั้นนะครับข้าวแต่ละชนิดเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับราคาเท่าไหร่ก็ต้องมาดูกันนะครับส่วนต่างข้าวจะได้หรือไม่ได้นะครับต้องมาดูกันที่ราคาอ้างอิงที่เป็นเกณฑ์กลางอ้างอิงนั่นเองครับอย่างเช่นนะครับสำหรับ ข้าวเปลือกหอมมะลิอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าปีนี้นะครับปีนี้ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ 16,000 บาทต่อตันนะครับราคาท้องตลาดกลางเนี่ยนะครับ 16,000 บาทต่อตันซึ่งมันเกินราคาประกัน ที่เขาตั้งเอาไว้ 15,000 บาทต่อตันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาตลาดกลางเนี่ยเกินแล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่าราคาตลาดกลางประมาณ 13,000 บาทต่อตันนะครับทางรัฐตั้งเอาไว้ 15,000 บาทต่อตันอย่างนี้นะครับส่วนต่างก็จะเป็น 2,000 บาทต่อตันอันนี้คือได้นะครับประกันรายได้ตรงนี้คือได้นั่นเองครับนี่ก็คือในส่วนของการที่นำมาชี้แจงนะครับว่าในการประกันรายได้นั้นนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของเงินประกันรายได้ส่วนต่างข้าว5ชนิดนั่นเองครับคุณผู้ชมต่อมานะครับในเรื่องของเงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทนะครับตามข้อมูลแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของการช่วยเหลือค่าบริหารจัดการอยู่แล้วนะครับทางรัฐก็ชี้แจงอยู่แล้วว่าเป็นมาตรการคู่ขนาน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่รับสูงสุดก็คือ 20,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับเงินไร่ละ 1,000 ตามเดิมนะครับเขาก็ใช้เกณฑ์ตามเดิมเหมือนปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเงินไร่ละ 1,000 เนี่ยนะครับคาดว่าก็คือได้รับเต็มจำนวนแน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับสำหรับเกษตรกรที่ มีแปลงข้าวน้ำท่วมอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้แอดมินขอติดไว้ก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าเงินเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยนะครับมันจะซ้ำกับเงินประกันรายได้ในส่วนของมาตรการคู่ขนานก็คือเงินไร่ละ 1,000 หรือไม่เขาจะให้ ทั้ง2อย่างเลยหรือไม่หรือเขาจะเลือกให้อย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้แอดมินขอติดไว้ก่อนนะครับยังไม่แน่ใจต้องรอความชัดเจนจากทางคณะรัฐมนตรีครม.ในเรื่องของการบริหารจัดการตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าใดๆนะครับมีความชัดเจนใดๆตรงนี้จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบนะครับสำหรับในส่วนของเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับก็จะประกอบด้วยถ้าเกิดว่ากรณีพื้นที่ทำการเพาะปลูกมีพืชตายหรือเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟูหรือเยียวยาให้กลับสู่สภาพเดิมได้อีกเนี่ยนะครับ ก็ช่วยเหลือตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่ในอัตราดังนี้ก็คือข้าวไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่และพืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆไร่ละ 4,048 บาทนะครับทั้งนี้สำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 65/66 ก็ใช้หลักเกณฑ์ ที่ผ่านมาเหมือนเดิมนะครับทั้ง3ปีที่ผ่านมาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูล ล่าสุดนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นเกณฑ์จากทางรัฐนั่นเองครับซึ่งหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับ ตรงนี้นะครับแอดมินก็ขอชี้แจงก่อนนะครับสำหรับในเรื่องของเงินประกันรายได้นะครับขอย้ำว่า ในส่วนของ การประกันรายได้ข้าว5ชนิดนะครับส่วนต่างข้าว5ชนิดเนี่ยนะครับจะได้หรือไม่ได้ปีนี้ปี 2565/66 หรือปีที่4เนี่ยทั้ง5ชนิดเลยนะครับจะได้หรือไม่ได้ต้องดูที่เกณฑ์กลางอ้างอิงราคาอ้างอิงนะครับว่าราคาท้องตลาดตอนนี้เนี่ยนะครับราคาข้าวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดยที่ใช้เกณฑ์กลางที่ทางรัฐเนี่ยตั้งขึ้นมานะครับ ซึ่งก็มาดูส่วนต่างว่าในท้องตลาดตอนนี้นะครับราคาเกินที่ตั้งหรือว่าราคาต่ำกว่าที่ตั้งส่วนต่างก็ตามนั้นนะครับถ้าเกินก็ไม่ได้ถ้าไม่เกินก็ว่ากันไปตามส่วนต่างที่เหลือว่า ต่างเท่าไหร่นะครับเขาก็จ่ายตามจริงเท่านั้นนั่นเองนะครับส่วนเงินไร่ละ 1,000 บาท ค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่รับสูงสุดก็คือ 20,000 บาทก็มีกำหนดในส่วนของเกณฑ์มาตรการจ่ายตามจริงนะครับตามที่เคยจ่ายมาอันนี้น่าจะได้เต็มนะครับก็คือไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยน่าจะได้เต็มนะครับเพราะว่าเป็นมาตรการคู่ขนานเดิมแล้วก็เขาบอกว่าใช้เป็นมาตรการเดิมที่ผ่านๆมานะครับที่เคยจ่ายมาก็ใช้แบบนี้นะครับอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมนะครับเกษตรกรพี่น้องชาวนาเนี่ยนะครับลงข้อมูลการเพาะปลูกเอาไว้เนี่ยนะครับกี่ไร่ก็รับตามจำนวนนั้นได้เลยนะครับทีนี้การจ่ายเงินนะครับการจ่ายเงินตอนนี้ยังไม่มีในส่วนของความชัดเจนวันจ่ายต้องเข้าครม.ก่อนสัปดาห์หน้าแล้วก็จะพิจารณางบประมาณเคาะออกมาอนุมัติออกมานะครับแล้วก็จะมากำหนด เกี่ยวกับวันจ่ายเงินให้ธกส.ดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาทั่วประเทศและก็จะจ่ายเป็นงวดนะครับส่วน ในเรื่องของเงินไร่ละ 1,000 นั้นน่าจะจ่ายเป็นภูมิภาคนะครับอาจจะไม่ได้ทีเดียวทั่วประเทศนะครับอาจจะทยอยดำเนินการจ่ายเป็นวันเป็นวันเหมือนปีที่ผ่านๆมานั่นเองติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ต่อไปครับหากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมทางช่องข่าวจะรีบรายงานข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอธิบายให้ละเอียดให้ฟังเข้าใจง่ายแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารในเที่ยงตรงทันเหตุการณ์รับรองติดตามให้จนจบ รายการตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ